คนขับรถเพิ่นกินน้ำหม่องใดนี่ เพิ่นทันได้กินน้ำกินหยัง
นี่ นี่ ตอนนี้ นี่มันมีความเหลื่อมของมันนี่นะคะ เอาขึ้นมาข้างหน้า ใช่ เพราะอันนี้มันดูเหมือนไปละ นี่แหละค่ะ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ เนี่ยมาขนาดเหลื่อมแบบนี้มันยังสุก
เขาไม่ตัดเนาะ
เออ มันตัด ไม่ คือตอนไอ้ตัวไหนที่มันใช้ มันก็ต้องไปตัด อันนี้มันพอดีจังหวะไปจับได้ ช่วงนี้พอดี
นั้นไอแดนเอาโทรศัพท์ไปไหน
ไม่แน่ใจ
มันมาทันไหม
บอกพี่ ขอพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ หนึ่ง สอง
พลตำรวจโท พรชัย คล้ายคลึงนะครับ ส่งกำลังมาช่วยการสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดนะฮะ เกี่ยวกับการใช้เงินปลอม แล้วก็หลายครั้งนะฮะ 8 ครั้ง ตั้งแต่ช่วงวันที่ 24 ถึง 26 ประมาณเนี้ยนะครับ 8 ครั้ง แล้วก็ใช้เงินปลอมเนี่ยเติมตู้เติมเงินนะฮะ แล้วก็กระแสการเงินก็ไหลไปจนกระทั่งเข้าบัญชีของผู้ต้องหาแล้วกันนะฮะ ผู้ต้องหาได้ไปกดเงินที่ตู้ ATM ของธนาคารเนี่ยออกมานะครับ หลังจากที่ความผิดมันสำเร็จแล้วออกมานะครับ แล้วก็จากการสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจหลายฝ่ายนะครับ จนกระทั่งได้ข้อมูลของผู้กระทำความผิดนะฮะ ก็คือนางสาวสุริศ สุพรรษาเนี่ยนะครับ กับสามีคือนายหวาเนี่ย ได้ร่วมกันใช้ยานพาหนะคือรถจักรยานยนต์นะครับ เป็นพาหนะแล้วก็ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
จังหวัดตาก อุบล อุบล
แนะนำผู้ประกอบการเกี่ยวกับตู้เติมเงินนะครับ ว่าถ้าตามชนบท เหตุมันเกิดตามตู้ที่อยู่ชนบทนะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้หลังจากยามวิกาลแล้วเนี่ย ถ้ายังดูแล้วไม่มีใครมาใช้บริการก็ดึงปลั๊กออกหรือให้หยุดบริการจะดีกว่า เพราะคนร้ายจะกระทำความผิดช่วงสักประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ขึ้นไปนะครับ นี่ปลอมหมดนะฮะ
ครับ เลขเดียวกัน
ใช่ สามตัวเดียวเลย
ครับ
ต้นฉบับตัวเดียว
ครับ
อะไรอยู่ไหน มา อย่ามานี่ อย่ามานี่ มาอยู่ใกล้ๆ นี่ อยู่ไหน หยิบมา อยู่นี่ หยิบมาๆ
ช้าๆ ช้า
เดี๋ยวพี่เปิดเอง ดูด้วยกันนะ พี่ไม่มีอะไรนะ นี่นะ นี่นะ
ดู
อันนี้คืออะไร
เอาออกมาส่วนหนึ่ง ดูนะ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไร พูดครับ พูดดังๆ พูดดัง
ๆ เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ทำอะไร
พูดดังๆ ครับ พูด
เอาไว้หยอดอะไรนะ ตู้เติมเงิน
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ ฮะ 30,000